สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นกับรายการหยิบยืมรีแอคเย้
หยิบยืม react วันนี้
อืม
คลิปนี้
ใช่
เราจะมาใส่ใจพวกคุณเออ
ชอบใส่ใจของวงแบ
bamm
ม
แบม
ปุ๊บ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 
ก็จะเป็น special video นะคะ
ใช
special
่
ใช่ชอบใส่ใจใส่ใจทุกคนใส่
แลเลยคุณคุณอยู่อะชื่อชื่อคุณคุณเหมือนเคยได้ยินที่ไหน
อะไรเลยเว้ยอะ
YouTube ค่ะ
TikTok หรือเปล่า ดังใน TikTok หรือเปล่า
เว้ย
วิผมแดง
เว้ยคาตมดี
วิมางอ่ะ ชุดชุดมางอ่ะ
สวยนะ
เออ
เฮ้ย
แอบติดตามเรื่องราวของเธอทุกวัน
อ่านน้ำมงอ่านน้ำมง
ยิ่งมองเธอยิ่งน่ารักเห็นที่ไรก็อยากทักฉันอยากรู้จักเธอเหลือเกิน
อะไร
มันคืออะไรอะอะไร
มองที่ไรก็ยิ่งน่าสนใจ
เออ มันคืออะไรอ่ะ มันเหรอ
เธอชอบกินอะไรไหมเธอก็ชอบคนแบบไหน
คืออะไร
รู้อีกทีก็แอบชอบเธอ
อุ้ยรองเท้าเท่
อันนี้ไม่เรียกว่าเผื่อ
เพื่อ
เขาเรียกว่าชอบใส่ใจ
เรียกว่าชอบใส่ใจ
อ๋อ
ก็แค่อยากรู้เป็นไง
เลย
ที่กด love ที่กดไลค์
ที่คอมเมนต์รูปเธอไว้
แค่เป็นห่วงเธอมากๆอยากรู้เรื่องเธอก่อนใคร
เธอมีใครเข้ามาบ้างหรือเปล่ามีคนคุยไหมทำอะไรอยู่
นี่เคยได้ยินเพลงนี้จริงด้วย
ชอบใส่ใจ
อ๋อ
ชอบใส่ใจ ก็ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจ เธอมีเงินใช้พอบ้างหรือเปล่ากินอะไรหรือยังฉันเป็นห่วงชอบใส่ใจ
เออ วิ่งได้ด้วย
ชอบใส่ใจ ก็ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจ
สวัสดีจ้า
น่ารักอ่ะ
มีแฟนยังจ้า
ยังจ้า
ยังค่ะ
บ้างจ้า
เออ
วาย
เออ
B A W M เพื่อนเพื่อนๆชอบบอกว่าฉันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านที่อย่าไปเชื่อมันไม่จริงหรอกเขาแค่ใส่ใจเธอมากๆแค่อยากรู้ว่าเธอดูแค่ไหน เลือดเธอกรุ๊ปอะไร เธออัพ story เมื่อไหร่ก็เปิดเข้าไปไม่มีพลาด
เออ
ไม่ว่าจะตีอะไรมาแค่ไหนไม่มียักฉันพร้อมจะรู้เรื่องเธอเสมอไม่ต้องวนนอนอีกกี่ครั้งใครจะชอบเธอมากเท่าไหร่ฉันว่าฉันชอบเธอมากกว่าก็มั่นใจว่าไม่มีใครที่อยากรู้เรื่องเธอมากกว่าฉัน
มือเปิดสัตว์
อันนี้ไม่เรียกว่าเผื่อ
เขาเรียกว่าชอบใส่ใจ
ที่คอยส่องเธอตลอด
ก็แค่อยากรู้เป็นไง
เพลงเขาติดหูทุกเพลงเลยว่ะ
เออ
ที่กด love
จริง
ที่กดไลค์ที่คอมเมนต์รูปเธอไว้แค่เป็นห่วงเธอมากๆอยากรู้เรื่องเธอก่อน
แค่เป็นห่วงเธอมากๆอยากรู้เรื่องเธอก่อน
ไป
ใครเธอมีใครเข้ามาบ้างหรือเปล่า
สองวันดีกว่า เออ
มีคนคุยไหมทำ
ร้อนค่ะ
ร้อนจริงตอนเนี้ย
อะไรอยู่
ชอบใส่ใจ ชอบใส่ใจ ก็ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจ เธอมีเงินใช้พอบ้างหรือเปล่ากินอะไรหรือยังฉันเป็นห่วงชอบใส่ใจ
ไม่มีเลยค่ะ
ชอบใส่ใจ ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจ
อ่าเห็นไหมล่ะ ช่วงหาเสียง
เออ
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 ใส่เกลือเยอะเป็นโรคไตใส่ใจแค่ไหน เขาก็ให้เป็นแค่เพื่อน
โอ้โห
แต่นี่ไม่มีเพื่อน
เอา
ส่วนคนทานต้องใส่ใจ พี่ครับทำไมคนไทยต้องใส่จานอ่ะ
เนาะ
เธอมีใครเข้ามาบ้างหรือเปล่ามีคนคุยไหมทำอะไรอยู่ชอบใส่ใจ ชอบใส่ใจ ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจ
เออ
เธอมีเงินใช้พอบ้างหรือเปล่าฉันโอนไวรู้ยังไม่ต้องห่วงชอบใส่ใจ
เออมีไฮโน้ต
ชอบใส่ใจ ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจ
ว่าเพลงมันดังไป เขาจะได้ยินเสียงเราพูดไหม
ได้ยินอะไรได้ยินไหมคะ
เพราะว่าเรานั่งกันใกล้ไป
อืม
เออ
เออ ไปไหนอ่ะอยากใส่ใจเออ
เออเห็นไหมล่ะอุ้ยเพลงเขาดีอ่ะ
เอาติ
เพลงเขาติดหูทุกเพลงเลย
เพลงนี้เพลงดีแล้ว MV คือไม่ต้องมีอะไรเยอะก็คือแบบ
เออ
ก็คือตรงอะไรนะ ตรงกับเพลงตรงกับคอนเซ็ปต์
อืมใช่ชอบที่ว่า
ก็คือมี
ใช่
มีเผือกด้วยอ่ะ
เผือก
แล้วสามคนนี้เขาเสียงดีกันอยู่แล้วไง
ใช
แต่แบบเสี่ยงเขาเข้ากันมากเลยเนาะสามคนอ่ะแบบ
อืม ไม่แล้วคือแบบไม่อะนะไม่ใช่เผือกแต่ชอบใส่ใจ
เออ
ถ้าอยากกินอะไรก็บอกเราเดี๋ยวเราไปหามาให้
เออ ใช่เพราะมันมันเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ
คือคำมันโอเคแล้วก็คือเพลงมันสามารถแบบใช้แบบอืม
มีเงินใช้หรือเปล่า
ยืมได้ไหมล่ะ
ในใน เมื่อกี้ในเพลงไงบอกมีเงินใช้หรือเปล่าเราก็แบบ
ยืมได้ไหมล่ะ เออก็ใส่ใจ
อ๋อถ้ามีก็จะให้ไง
อืมเป็นเต้นใน challenge TikTok ได้
ได
ใช่
เพราะว่าเห็นเห็นคนเล่นกันอยู่ไง
้
ใช่
ใช่
ชอบใส่ใจ
ชอบใส่ใจ
ชอบไข่ดาว
เอา
อืมกะเพราต้องไข่ดาวเนาะ
เออเห็นเขาบอกอยู่ว่าต้องไข่ดาว
แต่ต้องกินไข่ดาวสุก
แล้วอะไรนะเกลือเป็นโรคไตอ่ะไม่รู้แล้วไปต่อละ
ใส่ใจเป็นได้แค่เพื่อนเนาะ
แต่เพลงดี
เออ
costume โอเคแล้วก็แบบรวมๆคือ MV ไม่ต้องมีอะไรมากก็คือเพลินเพลินเพลิน
เออแต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนฉากเยอะนะ
อืม location
เปลี่ยนเออเออใช่ไม่ใช่เปลี่ยน location
โลเออ location หูฉาก
ฉากเออก็ฉากไหมอะ
เยอะ
เออ ก็เหมือนกันฉากกับ location แค่แต่เขาถ่ายแค่นั้นแต่แบบว่า MV ก็คือดูเพลิน
อืม ใช่มันดูเพลินมันเน้นที่ฟังเพลงอ่ะ
เสียงร้องเลิศ
อืมมี high note ตอนหลัง
มีไฮโน้ต เออ
อืม เห็นไหมล่ะ ก็เนาะฝากติดตามทั้งสามคนด้วยก็ทั้ง
อืม
MV ไม่ไม่ใช่สามคนนี้ <laughs> สามคนวง bamm นะคะก็ไปติดตามได้ทั้ง
เออ
IG TikTok แล้ว
จี TikTok
แล้วก็ YouTube ทางช่อง Lit Entertainment เนาะ
ใช่ ใช่จ้า
สำหรับใครนะคะที่อยากดู React สนุกสนุกๆพร้อมพวกเราก็ดูได้ที่ช่องหยิบยืมโปรดักชั่นค่ะ
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
กุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กสวัสดีบ๊ายบาย